กลับมาแล้วนะครับ ร้าน White Word Bratkartoffel ร้านอาหารเยอรมันริมถนนสตรีทฟู้ดราคาเป็นกันเองย่อมเยานะครับ พร้อมเพิ่มมาอีกรวมเป็น หก เมนูแล้วครับตอนนี้ Special เมนูวันนี้นะครับ Smoke Canadian Steak เนี่ยเดี๋ยวพ่อค้าเดี๋ยวพ่อครัวทำให้เราชิมเลยอาหารจานนี้นะครับสำหรับเย็นนี้เริ่มด้วยการทำ Bratkartoffel นะครับก็คือมันผัด ร้านนี้มันผัดคืออร่อยมาก แล้วก็ Canadian Steak เตรียมทอดแล้วครับ ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ อยู่ติดชายหาดคือหน้าเซ็นทรัลเลย เนี่ยครับ เป็นสตรีทฟู้ดขึ้นชื่อของเมืองพัทยานะครับ location นี้แต่มีของกินเยอะแยะเลยครับแถวนี้ ฝั่งนู้นก็มีอีก อือหือหอมมากอ่ะ Bratkartoffel นะครับเดี๋ยวราดแชมปิญองซอสนะครับ แชมปิญองซอสก็คือซอสเห็ดนี่เอง เดี๋ยวจะผัดไปพร้อมกันเลย วืบ อื้อหืออยากให้ท่านผู้ชมยืนอยู่ตรงนี้จังเลย หอมมากครับผม พริกไทยให้ลูกค้าเลยนะครับ เพื่อรสชาติเด็ดขึ้นนะครับผม เดี๋ยวเราปรุงแต่งให้เรียบร้อยเลย แล้วก็เกลือนะครับผม หือหอมมาก ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ทานอย่างเดียว อ่า เดี๋ยวมาชิมกันนะครับผม นี่ Bratkartoffel นะครับ มันผัดสไตล์เยอรมัน แล้วก็ Smoked Canadian Steak นะครับ ใกล้จะสุกแล้วอีกนิดเดียว กลับไปสักทีสองทีน่าทานได้แล้วล่ะครับ โอเค พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับเนี่ย ราดซอส on top นิดนึงนะครับ เพื่อเพิ่มรสชาติของสเต็ก นี่พ่อครัวยังต้องถ่ายรูปเก็บไว้โปรโมทเลยนะครับเนี่ย เสิร์ฟแล้ว เดี๋ยวมาชิมกันนะครับผม มามาถึงโต๊ะเรียบร้อย แล้วก็อุปกรณ์ เตรียมพร้อมเลยครับผม มาแล้วครับ อื้อหือ Bratkartoffel แล้วก็ Smoke Canadian Steak เดี๋ยวเรามาหั่นชิมกันครับ อื้อหือ ร้านนี้ไม่เคยผิดหวังเลย อร่อยมากครับ แล้วก็เดี๋ยวชิม Bratkartoffel นะครับ มันผัด ขึ้นชื่อของร้านนี้เลยมันผัดเนี่ย พ่อครัวทำอร่อยมากอ่ะ โอ้โห จานเดียวไม่อยู่แล้วครับ <laughs> จะหมดอยู่แล้วเนี่ย เชิญนะครับผม หน้าเซ็นทรัล ติดชายหาดเลย เปิดทุกวันครับผม ตั้งแต่ช่วงประมาณ บ่ายแก่ๆ จนถึง สี่ทุ่ม ห้าทุ่มแล้วแต่ ลูกค้าเยอะน้อยนะครับผม แต่ถ้าใครมาไม่ทัน เสียใจแย่เลย <laughs> เชิญนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอ enjoy Smoke Canadian Steak กับ มันผัดสไตล์เยอรมันให้หมดก่อน เสียดายถ้ากินไม่หมดเนี่ย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ฝีมือน้องชายผมโคตรอร่อยเลย Smoke Canadian Steak กับมันผัด สุดยอดอะ นั่งกินอยู่เนี่ย เพิ่งกินข้าวมาเมื่อกี้นี่เองนะเนี่ย <laughs>